อาหารจิตอัปเกรดสมองตอนที่ 36 นะคะ วันนี้คุณป้านกจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการมีศักดิ์ศรีใช่ค่ะ การมีศักดิ์ศรีนะคะ มันกินไม่อิ่มค่ะ แต่มันทำให้เรานะคะ มีอิสรภาพ <laughs> คุณอยากเป็นทาสเขาจนตัวตาย หรือว่าขายจิตวิญญาณเพื่อแลกเศษเงินเศษทาน แล้วเวลานะคะ เงินเขาไม่มีพ่องให้ความมีบารมีเกียรติยศศักดิ์ศรีนะคะ ใครก็จะดูถูกดูหมิ่น และก็ไม่ให้ราคา คุณยอมแลกไหมล่ะจ๊ะ กับวิถีชีวิตที่ขาดอิสรภาพ ต้องถูกเขาจองจำเป็นโซ่ตรวนไปจนตาย เปลี่ยนสมัยนะจ๊ะ ผู้หญิงก็เช่นเดียวกันนะคะ โดยเฉพาะสตรีเพศนะคะ อย่าตกเป็นทาสของเงินตา บางคนนะคะ อยากได้ของที่ตัวเองปรารถนานะคะ ยอมขายศักดิ์ศรี ยอมลดเกียรติตัวเองเพื่อที่จะไปเป็นเมียน้อยคนอื่นเขา หรือไม่ก็ขายตัวเอง ขายร่างกายพลีชีพเพื่อแลกเศษเงินที่ตัวเองปรารถนาแต่ในหนึ่งนะคะ บางคนก็ทำไปเพื่อต้องการตอบแทนพระคุณพ่อแม่ เพราะพ่อแม่ไปสร้างเงื่อนไขไว้ให้กับบุตรี โดยเฉพาะพ่อแม่ที่ชอบเล่นไพ่เล่นการพนัน หรือติดสุรา และก็สร้างหนี้สินนะคะ ตัวเองไม่มีความสามารถที่จะดูแลลูก กับตกเป็นภาระและก็สร้างปัญหาให้กับบุตรี จึงต้องเอาบุตรีนะคะ ไปร้องแล่แหกกระเชิงเพื่อที่จะเอาไปประเคนคนมั่งมีมาช่วย support และช่วยสนับสนุนนะคะ การกระทำเหล่านี้นะคะล้วนเป็นบาปทั้งสิ้นนะคะ นอกจากผู้สร้างกรรมเวรแล้วนะคะ ต้องการการตอบแทนเพื่อให้ลูกตัวเองนะคะ กตัญญูกตเวที แต่กำลังสร้างการทำลายพรหมจรรย์ให้กับบุตรีของลูกคุณนะคะ คุณก็ไม่สมควรที่จะเป็นพ่อแม่ที่มีคุณค่า ส่วนบุตรีนะคะ ไม่ผิดหรอกค่ะที่คุณจะตอบแทน แต่ถ้าเกิดตอบแทนด้วยวิธีเช่นนี้นะคะ คุณก็เหมือนคุณขายศักดิ์ศรี ขายจิตวิญญาณของตัวเองนะคะ ค่าของคุณก็จะถูกลดเกียรติ และไปไหนมาไหนก็มีแต่คนดูหมิ่นและก็ไม่ให้คุณภาพกับชีวิตคุณนะคะ ถ้าเลือกเส้นทางได้นะคะ มีโอกาสตอบแทนวิธีอื่นที่มันมีผลดีกว่า และก็เป็นการดัดสันดานพ่อแม่ที่มีนิสัยมัก ง่ายและก็เห็นแก่ตัวด้วยอีกวิธีหนึ่งนะคะ เพราะว่าพ่อแม่ไม่มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตัวสร้างปัญหาสร้างเงื่อนไขให้บุตรีแล้ว ยังต้องให้บุตรีมารับเวรรับกรรมอีกนะคะ อันนี้นะคะตกนรกหลายชั้นลึกนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นนะคะฝากเอาไว้ให้เรียนรู้นะคะว่าการมีศักดิ์ศรีมันเสมือนกับการปลดโซ่ตรวน คุณจะไม่ตกเป็นทาสของใคร รักษาเกียรติ รักษาศักดิ์ศรี รักษาบารมีด้วยคำว่าสัจจะและก็ซื่อสัตย์ ในสิ่งที่ควรต้องกระทำและถูกต้องเท่านั้นนะคะ ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายค่ะ แต่ถ้าเมื่อคุณขายจิตวิญญาณให้กับใครนะคะ คุณจะตกเป็นทาสเขาไปจนตาย และพอสุดท้ายนะคะ เวรกรรมมันจะตอบสนองคุณนะคะ ไม่ช้าก็เร็วนะคะ มันขึ้นอยู่ว่าเงื่อนอันนั้นนะคะ คุณผูกไว้แน่นแค่ไหน ถ้าผูกไว้ตึงจัดโดยที่ไม่สามารถสลัดได้ คุณก็จะตกอยู่ในอาการกระอักกระอ่วน หนีก็ไม่ได้ ถอยก็ไม่ได้ เดินหน้าก็ไม่ได้ จำเอาไว้นะคะ ศักดิ์ศรีคือคุณค่าของคุณจงรักษาเอาไว้ คนส่วนใหญ่สมัยใหม่นะคะ ไม่ได้ตระหนักถึงตรงจุดนี้ แต่ถ้าคนในอดีตนะคะ ที่เขามีเกียรติยศศักดิ์ศรี เขายอมพลีชีพนะคะ เพื่อรักษาเกียรติยศคุณจะเห็นไหมคะ สตรีหลายๆคนโดนพ่อแม่บังคับให้ขืนใจไปอยู่กับคนที่ตัวเองไม่รักใคร หรือไม่ก็บางคนก็ถูกจะขายไปเขายอมฆ่าตัวตาย เพื่อที่จะรักษาเกียรติยศของตัวเองไว้ ดีกว่าต้องไปถูกจองจำเป็นทาสและอารมณ์ให้กับคนที่ตัวเองไม่ได้อยากพิศวาสด้วย จำเอาไว้นะจ๊ะ เด็กยุคสมัยใหม่นะคะ ไม่รักตัวก็ต้องขอให้รักเกียรติและศักดิ์ศรีตัวเอง ถึงมันจะกินไม่ได้ แต่มันคืออิสระปลดโซ่ตรวนวันนี้นะคะ คีย์นี้สำหรับให้คนหลายๆคนนะคะ ที่ไม่เคยรักศักดิ์ศรีให้มองให้ถึงแก่นของคำว่าศักดิ์ศรีนะคะ อย่าห่วงแต่ว่ากินแค่ชั่วครั้งชั่วคราวแต่จงมองให้นานๆ และมองให้ยาวๆแบบถาวร คุณจะมีคุณค่าในตัวของคุณเอง และคุณก็จะไม่แคร์ แล้วก็ไม่ต้องให้ค่า ต้องจำยอมอะไรในสิ่งที่คุณฝืนใจ จำเอาไว้นะจ๊ะ วันนี้นะคะ โค้ชป้านกนะคะ ใครสนใจอยากรับ audio และอยากจะมาร่วมบุญนะคะ สามารถ F เท่าไหร่ก็ได้นะคะ ยินดีเพื่อที่จะสร้างการกุศลนะคะ คุณป้าก็อยากจะไถ่ ไถ่วัวไถ่ควายนะคะใครร่วมบริจาคทำบุญมาได้นะคะกับเซต audio จิตเศรษฐีนะคะคุณป้านกพร้อมที่จะให้ F ไปนะคะ F เท่าไหร่ก็ได้ย้ำนะคะเพื่อช่วยปล่อยวัวปล่อยควายให้เป็นอิสรภาพนะคะใครสนใจนะคะก็สามารถ add โค้ชป้านกหรือ add ป้านกมาได้นะคะรับ audio เสียงชุดจิตเศรษฐีหรืออาหารจิตนะคะเพื่อไปฝึกฝนวิทยายุทธและได้สร้างกุศลร่วมกันนะคะปล่อยวัวปล่อยควายนะคะร่วมมาเลยจ้าเชิญนะคะสามารถ add ไลน์นะคะรับ การบัญชีได้นะจ๊ะ เบื้องหลังการถ่ายทำขอบพระคุณนะคะสวัสดี